สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp TDK อีกแล้วนะครับ เป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ สี่ นะครับจุดหนึ่งแปด นะครับ ก็เป็น Power Amp สี่ Channel ของค่าย TDK นะครับ ดี เอ็กซ์ สี่จุดหนึ่งแปด นะครับ เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับผมนะ เป็น Power Amp สี่ Channel เป็นขนาดตัวเครื่องความสูง หนึ่ง ยู บางๆนะฮะ ใครที่ชอบบางๆนะ ตัวบางๆ น้ำหนักเบาๆนะครับ เอาไปเล่น สี่คูณสี่ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ นะ เอาไปขับ สิบแปด Channel ละ สอง ดอกนะครับ สาม ดอกก็ได้นะ ถ้าตามสเปคที่เขาให้มา แต่ว่าดูชุดจ่ายไฟแล้วผมว่าชุดจ่ายไฟก็ถือว่ามันเป็นหม้อแปลง หม้อแปลง switching แค่ สอง ลูกเองเนาะนะครับ ผมว่าขับสัก channel ละ สอง ดอกนี่พอดี แล้วมันแรงๆนะ ตัวนี้แรงๆนะ ราคาตอนเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะ มือแรกนะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะ แต่พอมาปีนี้ปรับขึ้นนะครับ จะเป็น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะ นะครับ จะเป็น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะ ราคามือแรกณปัจจุบัน มือสองขายกันเท่าไหร่ช่างเอง มือสองเห็นเขาขายกันประมาณ หมื่นแปด หมื่นเก้า นะครับ บางทีก็ สองหมื่น ก็มีแล้วแต่สภาพเนาะนะครับ แล้วแต่ลูกค้าที่จะยอมรับซื้อได้นะครับผมนะ แต่มือแรกอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท หากใครสนใจมือแรกก็ลองไปหาดูในกลุ่ม ที ดี เค นะครับผมนะก็จะมีพี่เจ้าของเขาที่อยู่ภาคเหนือนะเขาขายอยู่เขาจะมีเฟซอยู่ประมาณสองเฟซนี่แหละเฟซหรือสองเฟซนี่แหละเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้หญิง ลองเข้าไปดูพิมพ์คำว่า ที ดี เค ก็ได้ใน Facebook มันจะมีกลุ่มเข้ามานะเราก็เราก็เข้าไปในกลุ่มดูนะ ถ้าใครสนใจ Power Amp ยี่ห้อ ที ดี เค เนาะนะครับผมก็เป็นแบรนด์ที่ขายดีนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งนะฮะราคาไม่ค่อยตกเลยสำหรับ ที ดี เค นะครับผมนะราคาเหมือนทาร์ปเลยนะผมว่าเพราะเขาก็ทำตลาดมานานแล้วนะนะครับผมนะทำตลาดมานานแล้วอ่ะมาดูสเปคกันนะครับผมนะสเปคนะครับนะตัวนี้เป็น class D นะครับ class D สี่ Channel นะครับอ่าสเปคก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับต่อ Channel นะครับถ้าขับ Channel ละดอกละดอกนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ต่อ Channel ถ้าขับ Channel ละดอกนะครับถ้าขับ Channel ละสองดอกก็จะอยู่ที่ สามพัน วัตต์ต่อ Channel เลยนะครับถ้าจะอยู่ที่อ่า Channel ละสองดอกก็อยู่ที่ สามพัน วัตต์ต่อ Channel นะครับผมนะอ่า สามพัน วัตต์ต่อ Channel เอา สามพัน ตั้งเลยนะครับนะ สามพัน นะครับ สมมติว่ามัน สามพัน วัตต์ต่อ Channel ถ้าขับครั้งละสองดอกใช่ไหมนะครับ เรานะครับ เราหารด้วยนะครับสองดูก็ได้นะครับ ถ้าเราจะขับ Channel ละสองดอกนะ เอา สามพัน วัตต์นะครับ แล้วก็หารด้วยสองดูมันก็จะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เห็นไหมครับ ถ้าท่านเอาไปขับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว Channel ละสองดอก ดอก หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นี่คือเหลือๆนะ ผมว่านะ เหลือๆเลยนะครับผมนะ Channel ละสองดอกนี่คืออิ่มๆ เพราะว่ากำลังวัตต์มันจะตกต่อดอกอยู่ที่อ่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เลยต่อดอกนะ ถ้าท่านขับ Channel ละดอกนะครับ เลยก็เลยนำมาเป็นคลิปให้เพื่อนสมาชิก